สวัสดีค่ะโน้ตนิสสัน Ch.Erawan นะคะ วันนี้โน้ตจะมานำเสนอกระบะแคปนะคะ รุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะ เป็นรุ่น เอส แอล นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราใส่ชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากได้ชุดแต่งก็จะใช้เงินรับรถเพียงแค่ สองพัน บาทนะคะ ผ่อนเท่ากันค่ะ ของแถมครบนะคะ ถ้าสนใจติดต่อโน้ตได้เลยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ